คลิปนี้เป็นเพียงการแนะนำเท่านั้น และอาจจะสมัครได้แค่บางเบอร์บางซิม โปรเสริมต่างๆมีวันหมดอายุนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ วันนี้เรามาพูดคุยเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต ห้าจี สักตัวหนึ่งดีกว่านะครับสำหรับคนที่ต้องการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะ มันจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกันดีกว่านะครับ สวัสดีจ้าพบกับผม กร เรืองแสงนะครับ วันนี้นะครับเรามาพูดถึงอินเทอร์เน็ตแบบ ห้าจี กันดีกว่านะครับ หลายๆคนนะมีอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นไม่จำกัดใช้งานกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ เออ เพราะว่าอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นไม่จำกัดเนี่ยยังไงเนี่ยมันก็เป็นอินเทอร์เน็ตที่ดีที่สุดนะครับ เหมาะที่สุดและในยุคปัจจุบันนะ ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงหรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่ามันเป็นแบบไม่อั้นนั่นเอง และเดี๋ยวนี้นะครับอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ออกมาหลายตัวหลายแบบกันมากๆเลยนะครับ แต่วันนี้เราจะไม่พูดถึงอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นไม่จำกัดนะ วันนี้ผมจะมาพูดถึงอินเทอร์เน็ตแบบเต็มสปีดนะครับ เต็มสปีดเลย เท่าที่ซิมการ์ดจับสัญญาณได้นะครับ ใครใช้เครื่อง สี่จี อยู่เนี่ย มันก็จะวิ่งเต็มสปีดความเร็ว สี่จี นะ ขึ้นอยู่ว่าเราอยู่ที่พื้นที่ไหนนะครับ ถ้าพื้นที่คนใช้เครือข่าย ทรู เนี่ยไม่เยอะ มันก็จะวิ่งไม่เกิน หนึ่งร้อย เมกะบิตนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครใช้มือถือที่รองรับ ห้าจี อยู่นะครับ มันก็จะวิ่งปู๊ดสุดๆเลยนะครับ <laughs> เกิน หนึ่งร้อย เมกะบิตไปนะ อาจจะทะลุไปนู่นน่ะเกือบ สามร้อย เมกะบิตกันเลย ถ้ามือถือใครที่รองรับ ห้าจี อยู่นะครับและอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะครับที่ผมมาแนะนำกันนะ มันจะมีอยู่ สอง แบบนะครับ นั่นก็คือแบบ เจ็ด วัน และก็แบบ สิบห้า วันนะครับ แต่ว่า สอง แพ็กเกจเนี้ยมันจะจำกัดช่วงเวลาเอาไว้นะครับ ใช้ได้ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สองทุ่มนะครับ มันจะรอบเข็มเลยนะ แปดโมงเช้าถึง สองทุ่มนั่นเองนะครับ รอบเข็มเลย เออ หลังจาก สองทุ่มไปแล้วนะครับ เออ สองทุ่มหนึ่งนาที สองทุ่ม เอ่อ สองทุ่มครึ่ง สองทุ่ม สามทุ่มอะไรพวกนี้ครับ สามทุ่ม สี่ทุ่ม ห้าทุ่มไปแล้ว ก็จะ เอ่อ ใช้งานความเร็วตรงนี้ไม่ได้นะครับ ก็ต้องไปใช้อีกทีคือ แปดโมงเช้านั่นเอง จนครบ เอ่อ เจ็ดวันนะครับ ก็จะสิ้นสุดโปรตรงนี้นั่นเอง หรือว่าใช้หมดไปก่อนนะครับ ก็จะสิ้นสุดโปรทันทีนั่นเองนะครับ อันนี้คืออินเทอร์เน็ตแบบเต็มสปีด เท่าที่ซิมการ์ดจับสัญญาณได้นั่นเองนะครับ แล้วผมก็สมัครใช้งานเอาไว้แล้วนะครับ เพื่อที่จะได้เอามาทดสอบให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ผมจะ test speed ความเร็ว สี่จี นะครับสำหรับมือถือใครที่รองรับ สี่จี นะว่ามันจะวิ่งประมาณไหนนะครับ ส่วนมือถือใครที่รองรับ ห้าจี เนี่ยมันจะวิ่งประมาณไหนนะครับ อันนี้ผมก็จะ test ให้ดูด้วยนะ เดี๋ยวเราลองมา test กันดีกว่านะครับ เข้าไปที่เครือข่ายมือถือนะครับ แล้วก็ผมก็จะปรับเป็นสัญลักษณ์ สี่จี นะครับ นี่คือ แอล ที อี ก็คือ สี่จี นะครับปึ๊บ นี่ มันก็จะเป็นสัญลักษณ์ สี่จี นะครับ ขึ้นอย่างนี้ตลอดเลย สัญญาณ สี่จี มันจะวิ่งประมาณไหนนะครับ นี่ เปิดก็จะวิ่งประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลงมาอีกแล้วนะ อันนี้คือเอ่อที่บ้านผมนะครับ สี่จี ผมไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้วิ่งไป สิบเก้า แล้ว สิบเก้า เมกนะครับ อ่า แต่ว่าอัปโหลดเนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับ นี่ สามสิบ กว่าเมกแล้วนะครับ อืม อันนี้สัญญาณ สี่จี นะครับ แถวบ้านผมเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อย work เท่าไหร่นะโปรนี้ อันนี้เรามาทำสัญญาณ ห้าจี กันดีกว่านะครับ ดูซิว่าถ้าใครที่ใช้มือถือ ห้าจี เนี่ย แล้วมาสมัครโปรตัวนี้นะครับ มันจะวิ่งประมาณไหนนะครับ อันนี้ผมก็ จะเปลี่ยนเป็นโหมด ห้าจี นะ เพื่อที่จะได้รู้กันนะครับว่าถ้าเราเปลี่ยนเป็น ห้าจี แล้วเนี่ย นี่มาแล้วนะครับเปิดเป็นสัญลักษณ์ ห้าจี แล้วนะ เพื่อที่จะได้รู้กันนะครับว่าคนที่ใช้มือถือ ห้าจี เนี่ยเน็ตตัวนี้มันจะวิ่งประมาณไหนนะครับ นี่มา test กันอีกรอบหนึ่ง จึบ อันนี้คือสัญญาณ ห้าจี นะครับ จึกเข้าไป ดูซิว่าจะวิ่งประมาณไหน เปิด โอ้ ห้าจี ดีกว่านะครับ เห็นไหมครับ วิ่งไป โอ้โห สองร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบ เมก สองร้อยหกสิบ โอ้โห สองร้อยแปด สองร้อยหกสิบแปด นะครับ สองร้อยหกสิบแปด เมกะบิตนะครับ แล้วก็อัปโหลดนี่ได้ประมาณนี้เลยนะครับ นิ่งๆเลยนะ อัปโหลดนี่นิ่งมากนะครับ ห้าสิบสาม เมก นี่ อันนี้คือสัญญาณของความเร็ว ห้าจี นะครับ อันนี้ สมัครด้วยโปรนี้นะครับ แต่โปรตัวนี้จำเอาไว้นะครับว่าใช้ได้แค่ แปดโมงเช้าถึง สองทุ่มเท่านั้นนะครับ เออ ก็เหมาะสำหรับคนที่มี Wi-Fi ที่บ้านนะครับ หรือคนที่มีเน็ตไม่อั้นอยู่แล้วนะ คนที่มีอินเทอร์เน็ตไม่อั้นอยู่แล้วเนี่ย แล้วต้องการเพิ่ม speed ให้มันแรงขึ้นมานะครับ ในเวลาช่วงกลางวันกลางวันนะ ไม่เกิน สองทุ่มนะครับ อยากให้มันแรงในช่วงเวลานั้นน่ะ ก็สามารถสมัครโปรนี้เสริมเพิ่มไปได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นอินเทอร์เน็ตแบบเต็มสปีดนั่นเอง สามารถสมัครซ้อนกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้แล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย